ห้าสิบครับ ห้าสิบ
อยากเอาคน
ตัวเองว่าตอนสัมภาษณ์อะช้างทำอะไรอะ background ตัวเองอะ
สื่อมวลชนที่ภาพและคนบ้านรู้ได้ดูข่าวด้วยนะสำหรับนักข่าวอยุธยานะครับก็ได้ข่าวสามสี่สิบตัวครับเอามาเป็นร้อยแล้วมันเบียดกัน
ตามธรรมเนียมของเราก็เดินไว้อาลัยนะครับ ให้กับสมเด็จพระสังฆราชท่าน เอาเร็วหน่อยเขารอ
ทั้งปวง ที่บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน นักวิวาจาใจ ที่อาจมีร่วงเกินทั้งรู้และไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้างมันไม่อะไร มา
มาแล้วแต่ว่าได้รับคำตอบ